เขาบอกว่าไพ่ยิปซีเปิดต่อหน้าใครมักจะเป็นเรื่องจริงทุกคนก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะมาดูกันเรื่องจริงที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้คือเรื่องอะไรนะพี่หมอจะเลือกไพ่ให้2ใบเท่านั้นมาดูกันค่ะสิ่งที่จะเกิดกับคุณนะคะแดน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 ว้าวคุณได้ไพ่8เหรียญรองอเงินก้อนใหญ่อยู่จะสำเร็จค่ะจะมีเงินเข้ามาในบัญชีของคุณในวันนี้การตกลงเจรจาเรื่องการเงินราบรื่นสำเร็จได้หยิบจับเงินก้อนโตไพ่ใบนี้นะคะ3ไม้เท้าแปลว่าธุรกิจการงานหรือหุ้นส่วนของคุณจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามาคุณจะสำเร็จทั้งเรื่อง การงานการลงทุนแล้วก็จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาด้วยนะคะใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้วันนี้คุณโชคดีร่ำรวยและสำเร็จค่ะ